ถ้าอยากจะได้แบบไออาราอาราอีกเวอร์ชันหนึ่งใช่ไหมก็ อาราอาราก็จะ <coughs> อาราอารา เธอชอบแบบนี้กันใช่ไหม อาราอารา <laughs> อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ อันนั้นไม่เรียกล้างหู <laughs> ตายละ เรียกระเบิดหู ถ้าตะเกียใช่ แต่ถ้าแบบเนี้ยชอบหรือเปล่าล่ะ อาราอารา แต่ละคนนี่นะ ชอบสรรหาอะไรกันแปลกๆจริงๆนะพวกคุณเนี่ย ชอบแบบนี้กันเหรอ ยังไงสิ เสียงใครครับเมื่อกี้เสียงเราเนี่ยแหละค่ะ ทำไมจำเสียงเราแบบนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าไง ก็พอดีชอบเสียงแบบนี้นี่นะ ไม่ชอบจริงๆเหรอคะ ช็อกกันหมด เฮ้ยช็อกกันหมดให้ตายสิ เรียกระเบิดหู 7.62 เออใช่ 7.62 ระเบิดไปเลย <coughs> เสียงแบบชวนให้คิด บ้าบอ จะมีอะไรให้คิดวะไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละ ขอ 0.5 BGM ได้ไหมลั่นๆจบฮะ 0.50 BMG เลยได้ไหมไม่ใจเย็นนะกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ครั้งที่4นี่ไม่ควร <laughs> ครั้งที่4นี่ไม่ควรอุ้ยไม่เอาอย่าใจร้ายอย่างนี้ดิ ถ้าเพื่อนผมอยู่มันจะ yes มามี่ <laughs>